ลบคำครหาว่าถูกเป็นเมียน้อย เผยบ้านหรูพิมพ์พิมมาดา พิมมาดาบริรักษ์ศุภกรชื่อเล่นพิมพ์ เป็นนักร้องและนักแสดงชาวไทย พิมมาดาบริรักษ์ศุภกรเป็นหนึ่งในสมาชิกวงซาซ่า เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีผลงานเพลงหลายชุดกับทางสังกัดแกรมมี่ โดยเพลงฮิตของซาซ่าอาทิ นอนไม่หลับ เลือกได้ไหม ใจละลาย เหลอ ยังเคยมีผลงานพิเศษในนามป๊อปแองเจิล ร่วมกับบัวชมพูฟอร์ด และมดทีจี กับเพลงฮิตอย่างรักอยู่หนใดด้วยช่วงที่เธอเดินสายคอนเสิร์ต เอ็กแซก ก็แสดงความสนใจให้ไปเล่นละคร กระทั่งการประชาสัมพันธ์อัลบั้มลดลง งานแสดงก็เริ่มด้วยเรื่องเมืองมหายา หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงละครหลายเรื่องเช่น ตะวันตัดบูรพา วัยละเริง วิมานดิน รักห้ามโปรโมทเป็นต้น ไม่นานมานี้อยู่เฉยไม่ไหว พิมพ์พิมมาดาบริรักษ์ศุภกรออกมาฟาดแรง หลังมีเพจลงข่าวมั่วทำให้คนอ่านเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นภรรยาลับโดยชีวิตส่วนตัวเจ้าตัวนั้นเคยคบหาดูใจกับเชฟฟาง หลังอยู่วงการบันเทิงมามากกว่า ยี่สิบ ปี ค่อนข้างรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เราควรวางตัวแบบไหนเพื่อให้เป็นที่รักและเคารพกับทุกๆฝ่าย แต่สื่อนี้ทำพิมพ์เดือดจริงๆค่ะ ไม่ทราบว่าใช้ข้อมูลจากไหนมาพาดหัวข่าวแบบนี้ ผิดตั้งแต่การใช้คำ ผิดที่ไม่ศึกษาหาข้อมูล ผิดที่ใช้ข้อความดูถูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตแบบระมัดระวัง และมีสติมาตลอดดูถูกกันด้วยข้อความชุยๆแบบนี้ได้ยังไง เลื่อนดูจะเห็นว่ามันสร้างข้อสงสัยให้คนที่อ่านว่าสรุปเป็นภรรยาลับ มันไม่ใกล้เคียงด้วยซ้ำความสัมพันธ์พิมพ์กับฟางเป็นแบบไหน ขอให้มันออกมาจากปากเราเอง ไม่ใช่รู้นั่นนิดนี่หน่อย แล้วเอามาแต่งเรื่อง เพื่อต้องการคนคลิกเข้าไปอ่าน มันไม่น่ารักจริงๆค่ะถึงแม้ว่าคุณจะขอโทษและแสดงความเสียใจต่างๆมากมาย หลังจากนั้นไม่นาน ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อนักร้องนักแสดงและผู้จัดละครสาวสวย พิมพ์พิมมาดาบริรักษ์ศุภกร หรือพิมพ์ซาซา โพสต์ภาพข้อความแง่คิดคำคมเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ก่อนจะปิดท้ายด้วยการติดแฮชแท็ก โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยพิมพ์พิมมาดาโพสต์ภาพข้อความ ซึ่งเขียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ใช้เวลากับตัวเองมากขึ้น เลือกคบคนที่เหมาะความสบายใจมาก่อนสิ่งอื่น และพร้อมตัดคนที่บั่นทอนออกไปจากชีวิต พร้อมทั้งเขียนข้อความว่า ข้อความนี้ลงโพสต์หลักที่จะอยู่ไปยาวๆ เพื่อเตือนตัวเองว่าเห็นด้วยทุกประการ ใครชอบก็แชร์เก็บไว้บอกตัวเองแบบพิมพ์เลยนะ